ได้ถูกเอ่ยอ้างถึงในการให้สัมภาษณ์ของนาวากาตรีประสงค์สุนสิรินะคะบอกว่าเอกสารลับที่ว่านี้มีการยืนยันการรุกล้ำอธิปไตยของชาวกัมพูชาเมื่อมีบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบกไทยกัมพูชาหรือว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ทำให้ทหารทำงานลำบากอาจารย์เทพมนตรีกล่าวเน้นย้ำว่าฝ่ายกัมพูชารุกล้ำดินแดนไทยเข้ามายึดครองสร้างบ้านสร้างสาธารณูปโภคต่างๆและเห็นว่าเอกสารชิ้นนี้ทหารก็กล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่ามันมีการสร้างและรุกล้ำจุดไหนบ้าง
ครับโดยเริ่มคือในเอกสารชิ้นนี้เริ่มตั้งแต่ สาม พฤศจิกายน สี่เก้า นะครับในปี
ค่ะ
สี่เก้า เวลา สิบโมงเช้าตรวจพบว่ากัมพูชาใช้รถแทรกเตอร์หนึ่งคันปรับพื้นที่เพื่อทำถนนและรุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยบริเวณบ้านภูน้ำเกลี้ยงตำบลป่าไร่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วตั้งแต่พิกัด ที เอ สี่หกสี่หนึ่งแปดแปด ถึงพิกัด ที เอ สี่หกสองหนึ่งเก้าห้า และ รุกล้ำเข้ามาในเขตไทยประมาณ สองร้อย เมตร ทางทหารจึงได้ประสานกับเจ้าหน้าที่